คุณสัตย์คุณและคุณผู้ชมครับ วันนี้ผมอยู่ที่จังหวัดนครพนมครับเดี๋ยววันนี้ผมจะไปลงเรือในอำเภอท่าอุเทนครับโดยชาวบ้านในอำเภอท่าอุเทนเขาจะพาผมไปล่องเรือในแม่น้ำโขงครับไปลงเบ็ดราวเพื่อจะจับปลายางกันครับเดี๋ยวต้องไปดูครับว่าวิถีชีวิตชาวบ้านที่นี่เขาทำกันยังไงครับ วันนี้ผมต้องลงเรือไปตามแม่น้ำสงคราม ก่อนจะออกไปยังแม่น้ำโขงครับ โดยจุดที่พี่ศักดิ์และลุงอินจะพาผมไปไหลเบ็ดราว อยู่ห่างจากแม่น้ำสองสีไม่ไกลมากนัก ซึ่งจุดนี้แหละครับ เป็นการไหลมารวมกันระหว่างแม่น้ำสงครามและแม่น้ำโขง ในอำเภอท่าอุเทน จังหวัดนครพนมครับ ชาวบ้านเขาบอกว่าเราจะต้องไปทำที่แม่น้ำโขงนะครับ ซึ่งเดี๋ยวเราจะผ่านตรงจุดตรงนั้นตรงสามแยกเป็นสามแยกเลยครับ เป็นสามแยกปากน้ำตรงนั้นชาวบ้านในพื้นที่เรียกว่าแม่น้ำสองสีครับ จะคล้ายๆกับที่อำเภอโขงเจียมจังหวัดอุบลราชธานี แม่น้ำสงครามจะเป็นสีเขียวๆใสๆแบบนี้ครับอย่างที่เราเห็น ส่วนแม่น้ำโขงเนี่ยช่วงนี้น้ำเขาจะเป็นสีแดง เมื่อแม่น้ำสองสองสองสายมาชนกันเนี่ยตรงกลางปากแม่น้ำเขาเรียกว่าปากแม่น้ำสองสีนะสีมันจะมันจะมีสองสีปนกัน เหมือนอย่างด้านหน้าผมที่เห็นอยู่เนี่ยครับจะเห็นตรงสามแยกจะเป็นแม่น้ำสองสีแล้วครับ ใช้เวลาเพียงไม่นาน เราก็มาถึงจุดที่จะไหลเบ็ดราวกันกลางแม่น้ำโขงครับ ซึ่งเบ็ดราวของชาวบ้านที่นี่จะมีความยาวประมาณ เจ็ดสิบเซนติเมตร มัดตัวเบ็ดห่างกันตัวละประมาณ หนึ่ง เมตร ก็ตกแล้วเบ็ดราวหนึ่งเส้น จะมีตัวเบ็ดประมาณ ห้าสิบ ตัวครับ คุณผู้ชมครับนี่แหละครับเป็นวิธีการไหลเบ็ดราวของชาวบ้านที่อำเภอท่าอุเทนครับ ซึ่งจุดที่เราอยู่ตรงนี้นะครับ เป็นแม่น้ำโขงแล้วนะครับเขาใช้เหยื่อเนี่ยเป็นเหยื่อเป็นไส้ไส้ปลาใช่ไหมพี่ศักดิ์ไส้ปลา แล้วก็คือมันจะกลิ่นแรงมาก แล้วก็ใส่เบ็ดไป ปล่อยลงไปอย่างเงี้ยเขาจะปล่อยไล่ลงไปไล่ลงไป ปล่อยลงไป ปลายางที่เราจะเอาวันนี้เนี่ยมันจะเป็นปลาหน้าดิน ลักษณะเป็นปลาหนังคล้ายๆกับพวกปลาสวายหรือปลากด ชาวบ้านเขาจะปล่อยไปเนี่ยเขาจะปล่อยลงไปเนี่ย แล้วเขาก็จะมีทุ่นถ่วงให้ เบ็ดราวที่อยู่ข้างล่างเนี่ย มันจะต้องตกอยู่เลี่ยเลี่ยพื้น ระดับน้ำโขงที่เราอยู่ตรงนี้นะครับประมาณสักสิบกว่าเมตร ชาวบ้านเขาจะปล่อยไป พี่ศักดิ์เขาบอกว่าประมาณสักร้อยเมตรร้อยกว่าเมตร แล้วก็ยกดูทีหนึ่งได้ไม่ได้แล้วก็เกี่ยวเหยื่อใหม่แล้วก็ปล่อยใหม่อย่างนี้ใช่ไหมพี่ ประมาณนี้ ซึ่งวิธีการหาเบ็ดราวแบบนี้เนี่ยชาวบ้านเขาบอกที่นี่ว่าหาได้ทั้งวันนะฮะ ถึงแม้ช่วงนี้จะเป็นช่วงฤดูกาลปลาวางไข่ แต่ตามกฎหมายแล้วเขาบอกว่าในแม่น้ำโขงเขาเขาเขาไม่ผิดครับไม่ผิดกฎหมาย แต่ว่าถ้าเป็นแม่น้ำสีสงครามเนี่ยไม่ได้ยังวางยังวางยังวางเบ็ดหรือยังจับปลาไม่ได้ในช่วงนี้ จนกว่าจะสิ้นเดือนนี้แหละครับ เดือนกันยายนถึงจะจับได้ การไหลเบ็ดราวของชาวบ้านที่นี่ ปลาที่เราจะได้ตัวมานั้นก็คือปลายางครับ หน้าตาลักษณะจะคล้ายกับปลาสวายแต่ตัวเล็กกว่า พี่ศักดิ์บอกว่า ปลาชนิดนี้จะเป็นปลาหากินหน้าดิน และจะกินเหยื่อเฉพาะในช่วงเวลากลางวันเท่านั้นครับ
นี่เราก็ต้องดูตามสถานที่ดูตามว่าน้ำตรงไหนมันลึกมั่งดูว่าที่ไหนปลามันมาชุกมาชุม อยู่ถึงหน้าดินเลยครับพี่ตัวนี้ เพราะว่าปลาตัวนี้มันเป็นปลามันหากินอยู่ติดกับหน้าดินกับพื้นทราย ของพื้นน้ำเลย เราก็ลงสักประมาณ สามสิบนาทีแค่นี้ครับ ถ้าช่วงไหนที่ว่าปลามัน มาเยอะๆเนี่ย บางทีแค่สิบนาทีสิบห้านาทีเราก็เก็บละ
นี่แหละครับคุณผู้ชมเป็นปลายาง ลักษณะมันจะคล้ายๆปลากด เป็นปลาหนังนะฮะ ที่สำคัญคือเงี้ยงมันเนี่ยครับที่เห็นนี่แหละตัวเจ็บ แต่ชาวบ้านเขาบอกว่าช่วงนี้ต้องเอาไปทอดกับต้มยำตัวอร่อย สุดยอดครับ ส่วนเมนูวันนี้พี่ศักดิ์กับลุงอินจะแสดงฝีมือต้มยำปลายาง และปลายางทอดเกลือครับ ซึ่งเมนูต้มยำก็ใช้เครื่องปรุงต้มยำทั่วไป แต่การปรุงรสของคนที่นี่จะใช้มะขามเปียกและน้ำพริกเผา ส่วนเมนูทอดเกลือก็แค่เอาเกลือทาให้ทั่วตัวปลาแล้วเอาลงทอดทันทีครับ
ก็มีทำ ต้มยำ ทำปลาทอด
ครับ
แล้วก็ปลาย่าง อยากจะทำเมนูได้เกือบหมดทุกอย่าง
อย่างเมนูต้มยำมันมีอะไรบ้าง
เพื่อนๆเราก็มีข่าตะไคร้ หัวหอมใบมะกรูดอันนี้ครับพวกพริกนี้ เราอยากจะได้รสเปรี้ยวหรือรสเค็มรสอะไรก็ตามใจของเราถ้ารสชาติของมะนาวมันจะเปรี้ยวจี๊ดไปหน่อย นี่เราจะออกให้มันออกเปรี้ยวกลมกล่อมหวานๆหน่อยๆเนี่ย ดูกับรสชาติของมะขามเปียกด้วย ก็ทำปลาเสร็จก็เราคลุกกับเกลือแค่นั้น น้ำมัน พอน้ำมันมาได้ที่ก็เราก็เอาลงใส่เลย
ลงแค่นั้นเองเลย
ครับ
ไม่ต้องไป
ไม่ต้องทำอะไรเพิ่มอีกครับ กินข้าวก็ไม่มี
วิถีชีวิตคนในตำบลชัยบุรีอยู่ติดแม่น้ำสงครามและแม่น้ำโขง อาหารการกินหรืออาชีพส่วนใหญ่ก็จะเป็นการหาปลาเป็นหลัก อย่างเช่นปลายางที่ผมไปไหลเบ็ดราวได้ในวันนี้ ก็ไม่ได้ว่าจะมีกินกันตลอดทั้งปีนะครับ แต่จะหากินได้เฉพาะในช่วงหน้าฝนและหน้าหนาวเท่านั้นครับ คุณผู้ชมครับ ปลายางที่เรากินวันนี้ ลักษณะเนื้อหรือรสชาติก็คล้ายๆกับปลาเนื้ออ่อนนะ ต้มยำชาวบ้านเราก็ทำกันง่ายๆทั่วไป เป็นทอดเกลือเนี่ยก็แค่เอาเกลือทาแล้วก็ แล้วก็ทอดลงน้ำมันร้อนๆแต่ชาวบ้านเขาบอกที่นี่เขาบอกว่าถ้าจะกินปลาทอดนะฮะ จะต้องมีตำถั่ว มันจะกินเข้ากัน เนี่ยแหละครับเป็นวิถีการกินของชาวบ้านที่นี่ครับ ตำบลไซยบุรีอำเภอท่าอุเทนจังหวัดนครพนมครับ